โอเคครับสวัสดีครับนะครับ นี่นะครับเราจะมา พาเยี่ยมชมนะครับ ซากรถเบนซ์โบราณนะครับผม ที่จอดอยู่โซนข้างนอกเนี่ยจะมีรถนะครับคันแรกนะครับเป็นทับ8นะครับผม นะครับคันทุกคันที่เห็นอยู่เนี่ยเราแยกอะไหล่หมดทุกชิ้นนะครับนี่คือคันที่เราแยกออกไปได้หลายชิ้นแล้วนะครับผมก็จะนำมาจอดข้างนอกนะครับ อันนี้จะเป็น114ครับตัวนี้ครับเบนซ์ทับ8นะครับที่เราเรียกกันว่าทับ8 114ก็ยังพอมีอะไรบางชิ้นหลงเหลือบ้างนะครับผมจะเป็นพวกสวิตช์สตาร์ทหรือว่าคานหน้าเฟืองท้ายนะครับก็ยังมีอยู่บ้างนะครับกระจกหลังพวกคิ้วพวกอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีอยู่อันนี้จะเป็นหัวตัดหางปลาครับผมอันนี้ ก็ยังมีพวกคานหน้าพวกอะไรพวกนี้นะครับพวกซองคอพวงมาลัย ชุด เกียร์คอนะครับส่วนคันนี้ก็ เป็นทับ8อีกคันหนึ่งนะครับผมข้างหน้าเนี่ยจะจอดอยู่ประมาณ4คันนะครับแล้วก็ส่วน ข้างในนู้นน่ะจะมีโกดังเก็บไว้อีกนะครับมีอยู่ประมาณ10กว่าคัน นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับผม รถพวกนี้เนี่ยซื้อเข้ามาเนี่ยก็เอามาเพื่อแยกอะไหล่นะครับผม เอามาบางชิ้นก็เอานำมาปั้นเองนะครับ ของพวกนี้ นี่ครับเป็นโรงนะครับผมเป็นโรงจอดนะครับ เริ่มจากคันแรก <coughs> คันนี้เป็น ทับ8นะครับ W115 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทีละคันเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทีละคันนะครับผมว่าแต่ละคันเนี่ยมีสภาพรายละเอียดเป็นไงบ้าง คันนี้ยังไม่ได้แยกนะครับ รถบางคันก็มีทะเบียนบ้างไม่มีทะเบียนบ้างนะครับผมรายละเอียดเบื้องลึกเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนะครับตรงนั้น เนี่ยจะเป็นพวกชุดภายในนะครับหนังแท้นะครับหนังแท้ของมัน ยังไม่ได้แยกนะครับพวกเรือนไม้เกความร้อนนะครับบังแดดแต่พวกนี้ก็ยังมีอยู่ครบนะครับผม พวกชุดล้อเล็บสิงนะครับที่หากัน ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ก็ในท้ายก็ จะเป็นพวกฝาตบพวกอะไรนี่แหละครับแต่ว่า อะไรที่เราเห็นตรงนี้ก็ยังเป็นแค่บางส่วนนะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับจะอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ข้างบนนะครับจะมีจอดไว้อีกประมาณสัก 7-8 คันนะครับผมอันนี้เราจะมาดูที่โกดังเราก่อนแล้วก็ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับคันนี้ W115 ครับผม คันนี้ก็แยกออกไปหลายชิ้นแล้วนะครับเครื่องอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง24นะครับผม 240D นะครับคันนี้เนี่ย เป็นเครื่อง24นะครับ เป็นเครื่อง 240D คันนู้นก็ 240D เหมือนกันนะครับ มีเอกสารพร้อมอะไรพร้อมนะครับผม ก็แยกไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับคันนี้ล็อกไว้นะครับผม ก็ มีครับผมอันนี้เป็นพวกเฟืองท้ายครับ สองลูกเนี่ยจะเป็นเฟืองท้าย หางปลาครับมันจะมีตอง1ลูกหนึ่งกับ110ลูกหนึ่ง ครับผม แล้วก็นี้จะเป็น123ครับ คันนี้ก็แยกออกไปเยอะแล้วครับผมนี่ที่เขาหากันครับ กันชนหน้า3ชิ้นก็มีนะครับคันนี้ ล้อด้วยสิงโลนอลนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ จะเป็นชุดภายในครีมนะครับมีคอนโซลกลางมีคันยกเลี้ยวอะไรต่ออะไรนะครับมีพวกคิ้วพวกอะไร ยังมีอยู่นะครับนั่นจะเป็น BM E12 นะครับคันหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น123นะครับ123อีกคันหนึ่งนะครับ ของก็ เอามาก็แยกไปแล้วบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะแยกไปแล้วบ้างแผงประตูเรือนไม้ อะไรพวกนี้นะครับ แยก ออกไปหลายชิ้นแล้วนะครับผม ท่านใดนะครับหาอะไรอยู่เนี่ยสอบถามกันได้นะครับ เรามีหลายคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น W115 นะครับ คันนี้115นะครับ กระปุก power นะครับที่หากันกระปุก power มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวกที่ปัดน้ำฝนก้านสปริงอะไรพวกนี้นะครับ จะมีหมดนะครับพวกนี้ ตัวนี้เป็น115เอ้ย ขออภัยครับตัวนี้เป็น114ครับผมเนี่ยมีหูช้างอยู่ แล้วก็เนี่ยครับพวกภายในพวกอะไรก็ยังพอมีอยู่บ้างครับคันนี้ ส่วนคันนี้เป็น108ครับ คันนี้ก็ภายในรู้สึกว่าจะขายหมดแล้วนะครับคันนี้เนี่ย ก็ยังมีพวกเครื่องมีเครื่องมีกระปุกมีอะไรประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ มีพวกกระปุกมีพวกเครื่องพวกอะไรพวกนี้นะครับ มีอยู่ครับพวกหม้อน้ำของแท้ๆก็มีนะครับ ลูกนี้ของแท้ไหมลูกนี้ ไม่ใช่ของเขานะครับลูกนี้ นี่จะเป็น108อีกคันนะครับ คันต่อไปนะครับคันนี้จะเป็น หางปลานะครับ W110 นะครับตัวนี้ หางปลาตัวนี้รถหายากมากครับ ปัจจุบันเหลือน้อยมากครับหางปลานะครับผม มีอะไรเพียงบางชิ้นเท่านั้นนะครับแต่ก็หาได้ทุกชิ้นครับผมไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ว่าลูกค้าต้องการชิ้นใดนะครับบอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดการให้หมด มีหมดครบทุกชิ้นนะครับ อะไหล่หางปลาก็พวกคิ้วพวกอะไรก็ยังมีอยู่ครับพวกกันศาสตร์ประตูพวกนี้พวกคิ้วอลูมิเนียมพวกนี้พวก เยอะแยะครับ ชิ้นไหนบอกมาได้เลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ อะไหล่หางปลาตอนนี้ อันนี้แค่ให้ชมแค่บางส่วนนะครับแค่บางส่วนยังมีอีกส่วนมากนะครับที่เก็บไว้ มีอีกเยอะนะครับ คันนี้เป็น W108 นะครับคันนี้ W108 คันนี้พัดรถภาษีมีนะครับ รถมีเอกสารพร้อมนะครับ เป็นเครื่องนิสสันนะครับ6สูบ เป็นกระปุก power นะครับนี่ กระปุกยาวนะครับกระปุก power กระปุก power นะครับมีหมด มีกระปุก power นะครับ หม้อลมแท้นะครับ หม้อน้ำแท้นะครับรถแท้ๆนะครับ มีพวกกระจังหน้ากันชนนะครับกันชนไฟหน้ายังมีนะครับ กระจกมองข้าง นะครับภายใน พวงมาลัยงาขาวคอโตนะครับ นี่ครับไฮไลท์ครับเรือนไมล์ออโต้ครับผม ตรงช่องปรับฮีเตอร์มีครบนะครับภายใน กันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์มีครบ คิ้ว โครเมียมนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็มีนะครับคันนี้ มีครบครับ นี่เป็น108นะครับ นี่ครับเดินพาดูรอบคันนะครับท่านใดนะครับขับรถ108นะครับต้องการหาอะไร ร้านเรามีนะครับ นี่เป็น108ในท้ายก็ ลูกลอยอะไรก็ยังใช้งานได้นะครับของพวกนี้เนี่ยกันชนหลังครับ พวกกันชนหลังนะครับมีครบหมด ส่วนคันนี้เป็น123เครื่องถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 300D ครับคันนี้ ถ้าจำไม่ผิด เป็น 300D ครับคันนี้ ขายตัวขาฝากระโปรงไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเปิดฝาโปรงนะ คันนี้ 300D นะครับคันนี้เป็นข้างในเป็นชุดเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าคอนโซลน้ำเงินนะครับของหายากทั้งนั้นนะครับ เบาะผ้าคอนโซลน้ำเงินนะครับเรือนไมล์ดีเซลนะครับ มีครบหมด ปุ่มปรับแอร์แบบรุ่นตรงกลางนะครับพิมพ์นิยมหากันก็มีนะครับ ในส่วนนี้ นี่จะเป็น123นะครับในบางส่วน คันนี้จะเป็น W1 คันนี้115ครับเครื่อง 240D นะครับคันนี้เครื่อง 240D คันนี้ ก็แยกไปแล้วบ้างนะครับในบางส่วนแต่ก็ยังมีเหลืออยู่ในหลายๆชิ้นนะครับ เครื่อง 240D นี่ครับพวกภายในพวกอะไรนี้ก็ยังมีอยู่ครับผม ท่านใดหาภายในสีมัสตาร์ดสีอะไรนะครับมีหมดนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ในเครื่อง 240D คันนี้เป็น W114 นะครับ นี่กันชน2ชั้นนะครับ กันชนหลังเป็นตัวยาวนะครับ กันชนหลังยาวถ้าเราจะสังเกตแล้วเนี่ย รถทับ8พวกนี้นะกันชนมันจะสั้นอย่างนี้นะครับมันจะไม่มี2ชั้นถ้าตอนนี้มันจะมี2ชั้นนะครับ หน้าเล็กนะครับตัวนี้ไม่มีเครื่องแล้วนะครับเครื่องขายแล้วนะครับคันนี้ เครื่องขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกชุดภายในนะครับเนี่ยยังมีพวกอะไหล่พวกนี้นะครับที่ตั้งกันไว้นะครับ พวกเรือนไม้นะครับเรือนไม้ พวก นี่ครับกันชนหลังกันชนยาวนะครับ นี่กันชนยาวนะครับมันจะยาวมาถึงเกือบถึงซุ้มล้อหลังเลยนะครับ กันชนยาวครับผม แล้วก็งานคันนี้ยกเครื่องครับเพื่อที่จะเอาเกียร์ออกนะครับงานคันนี้ขายเกียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวยกเครื่องออกเร็วๆนี้นะครับงานคันนี้ เกียร์หัวสิงนะครับเกียร์หัวสิงรับรองวิ่งมันการันตีนะครับไม่มีปัญหา คันนี้ก็กำลังเตรียมตัวยกนะครับเตรียมตัวยกออก แล้วก็ ถ้าในนี้ก็คันนี้ก็คงจะเป็นคันสุดท้ายครับ W116380 SEL นะครับคันนี้ของครบครับยังไม่ได้แยกอะไรสักชิ้นครับผมคันนี้ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง6สูบนะครับดีเซล6สูบ เนี่ยภายใน สวยๆนะครับ สวยๆรถหอมๆนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์นะครับคันนี้เนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ ดูพื้นนะครับ พื้นยังสวยนะครับ พื้นยังสวยนะครับ พื้นได้อยู่นะครับ รถชัดเจนนะครับสวยงามเดี๋ยวให้ดูพื้นท้าย โอ้ พื้นท้ายของเยอะนิดนึงครับแต่พื้นท้ายไม่มีผุครับพื้นท้ายยังสวยครับผมแต่ว่าของมันลื้อเยอะครับแต่ผมลื้อบำรุงหมดแล้วครับพื้นท้ายยังสวยครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนี่นะครับบางชิ้นในนี้ก็เตรียมตัวส่งบ้างอะไรบ้างนะครับผม รอลูกค้าโอนเงินมัดจำบ้างนะครับก็มีอยู่นะครับ มีอยู่116คันนี้ เป็นเครื่อง 5D นะครับ6สูบดีเซล ครบๆนะครับคันนี้ นะครับ ครบ นี้ 280S ที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ พวงมาลัยงาขาวนะครับ พิมพ์นิยมวัยรุ่นชอบนะครับ พวงมาลัยงาขาวมีครบนะครับ ท่านใดนะครับ หาอะไหล่อยู่นะครับหาอะไหล่ชิ้นไหน สามารถโทรมาปรึกษาได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อขายนะครับแต่สามารถคุยกันได้นะครับผม คุยเรื่องรายละเอียดคุยกันเรื่อง ว่าใครกำลังจะบูรณะรถยังไงนะครับ มีข้อสงสัยมีอะไรนะครับสอบถามได้ตลอดนะครับยินดีให้บริการให้คำปรึกษา ตลอด24ชั่วโมงนะครับ ใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม เราพร้อมยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ยังมีอีกนะครับยังไม่หมดจะมีอีกที่หนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับจะอยู่ข้างบนอีกเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมีรถหางปลานะครับ W111 อีก2คันนะครับเข้ามา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรา พอดีว่ามีคิวนะครับมีคิวลูกค้าที่เขาพร้อมจบทั้งคันนะครับถ้ามีคันไหนหลุดเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายรีวิวให้ได้รับชมกันนะครับผม นะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสามารถ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับมีเว็บไซต์นะครับร้านเรามีเว็บไซต์มีแฟนเพจ นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาเลือกชมสินค้าได้นะครับ ของใหม่ก็มีนะครับของใหม่ของเก่ามือสองนะครับมีครบหมดมีหลายราคานะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพสินค้าและความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ท่านใดมีงบประมาณหรือว่ามีบัตเจ็ตเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้เราสามารถมาคุยกันได้ก่อนนะครับผม ราคาขึ้นอยู่กับความสวยงามและความสมบูรณ์ของสภาพสินค้าในแต่ละชิ้นนะครับ โอเคครับ เราเป็น EP แรกนะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวชม โซนเก็บรถตรงนู้นอีกโซนหนึ่งกับเป็นห้องอะไหล่นะครับเป็นห้องอะไหล่จะอยู่เป็น บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่ามีชิ้นไหนบ้าง วันนี้ ทางร้านแยกอะไหล่เบนซ์คลาสสิกต้อง ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนเรานะครับผม ท่านใด มีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหา ที่อยากจะติดต่อสอบถามนะครับติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลา โอเคเราต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ